ประเทศกัมพูชานะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราที่มีประวัติศาสตร์หลายอย่างเนี่ยก็สอดคล้องกัน ต้องบอกว่าวัฒนธรรมหลายอย่างเราเนี่ยก็เอามาจากประเทศกัมพูชาหรือเขมรมีช่วงหนึ่งครับกัมพูชาเนี่ยเขาเกิดสงครามภายในประเทศของเขาก็เปลี่ยนตัวเองเป็นประเทศสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ช่วงนั้นเนี่ยวัฒนธรรมหลายอย่างของเขาเนี่ยหายไปเลยก็ถูกกลืนไปด้วยคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มีศาสนาไม่อยากให้มีอะไรต่างๆทีนี้ตอนที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาฟื้นตัวขึ้นมาประเทศไทยเราเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเนี่ยก็เข้าไปช่วยเขาฟื้นฟูวัฒนธรรมเขาซึ่งหลายอย่างเนี่ยมีรากฐานคล้ายกัน ทีนี้พอฟื้นฟูไปนานๆเนี่ยเขาไปเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ของที่เราไปช่วยเขาเนี่ยเป็นของของเขาเอง ก็เลยพยายามบอกว่าประเทศไทย Copy เขาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีอัตลักษณ์ของเราลายเส้นลายไทยลายกัมพูชาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันชัดเจนเพียงแต่ว่าประเทศของเขาเนี่ยยุคที่เปลี่ยนเป็นสังคมนิยมเนี่ยมันถูกทำลายหมดเลยนะเขาก็เลยไม่รู้ว่ารากฐานของเขาคืออะไร พอเราไปช่วยเขาเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าไอ้ตรงนี้เป็นของเขานะซึ่งจริงๆแล้วเขาเนี่ยมีของดีนะเขาไปค้นหาให้ดีก็จะสามารถเป็นอัตลักษณ์ที่สวยงามนะคนไทยก็สามารถดื่มด่ำกับวัฒนธรรมเขาได้ หรือว่าคนต่างชาติก็ดื่มด่ำเขาได้ ก็ไม่จำเป็นต้องมาโทษกันว่า Copy ของใครของใครนะทีนี้เขาเห็นมวยไทยของเราเนี่ยมันน่าสนใจนะของเขาคงมีของเขาแหละ แต่ว่าถูกทำลายวัฒนธรรมไปเยอะเขาก็เลยพยายามดึงของเราเนี่ยมาเชื่อมโยงบางครั้งก็อาจจะมีความคล้ายเหมือนไทยมากๆเลยนะครับผมว่าน่าจะให้กระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชานะซึ่งมีวัฒนธรรมที่แข็งแรงมากนะไปรื้อฟื้นคิดของตัวเองขึ้นมานะมีความแตกต่างจากใครแน่นอนนะอย่าทำให้มันเหมือนกันเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวประชาชนทั้งสองประเทศก็ทะเลาะกันนะทั้งที่ประเทศเราเนี่ยติดกันแล้วก็รักกันมาก ผมว่าเรื่องนี้มันเซนซิทีฟมากเลยนะก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลวัฒนธรรมกัมพูชาเนี่ยมีอารยธรรมที่สูงส่งมากนะไม่ต้องไปก๊อปของใครหรอกครับเขามีของเขาเองก็ฝากทางท่านนายกของกัมพูชาช่วยกันดู ผมว่าถ้าหากมีความแตกต่างเนี่ยคนก็จะไปเที่ยวประเทศเขาเยอะนะรวมถึงคนไทยด้วยประเทศเขาน่าเที่ยวนะผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรครวมไทยสร้างชาติเขต1พระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ